สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครเข้าเล่นเกม One Piece นะครับ จะเปิดในวันที่ 22 ของวันพรุ่งนี้แล้วครับ ในการสมัครเข้าเล่นเราสามารถใช้บัตรประชาชนของไทย แล้วก็สามารถยืนยันตัวเองได้ ขั้นตอนแรกคือเราต้องมีแอป TikTok ของจีนนะ พอเรามีแอป TikTok ของจีน เราก็จะโหลดแอป TikTok ของจีนมาปุ๊บเราก็ใส่เลขบัตรอะไรเรียบร้อยนะแล้วก็เข้ามาหน้านี้ใช่ไหม หลายๆคนจะติดกันอยู่ที่หน้านี้กันมากเลยพอขึ้นปุ๊บมันก็จะขึ้นมาบอกว่า ไม่สามารถเล่นได้ต้องใส่บัตรประชาชนจีนแล้วก็ชื่อจีนในการเล่นนะ แต่มันก็สามารถเล่นได้ง่าย ๆเลยนะครับ โดยการที่เราสามารถใส่บัตรประชาชนของไทยในการสมัครได้นะ นี่ผมก็ทำการยืนยันตัวเองนะครับ โดยการใช้บัตรประชาชนของไทย แล้วก็ชื่อไทย แล้วก็เลขบัตรประชาชนง่ายๆฮะ เพียงเราเข้าตรงหน้านั้น มันจะขึ้นว่าอายุ 15 ปีเราก็กดข้างล่าง มันจะให้ยืนยันตัวตนของเราโดยการใช้ชื่อไทย แล้วก็ให้ใส่บัตรประชาชนไทย แต่เราย้ำนะว่าเราต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนทั้งหน้าและหลัง แล้วก็ต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนพร้อมตัวเราเองด้วยครับ แล้วก็ใส่พาสปอร์ตในการสมัครเข้าเล่นเกมนี้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องใส่แบบตรงๆนะ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะ เราก็สามารถเข้าเล่นเกมนี้ได้โดยสบายๆฮะนี่ถ้าสามารถเข้าเล่นเกมนี้ได้มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ เซิร์ฟกำลังปิดปรับปรุงอยู่นะ ก็จะสามารถเล่นได้ในวันพรุ่งนี้เวลา 9 โมงถึง 10 โมงนะ แค่นี้นะครับ ในการจะเล่นเกม One Piece ง่ายๆฮะ สมัครง่ายๆ เล่นง่ายๆ แค่นี้นะครับ เจอกันหรือสอบถาม ผมด้านล่างนะฮะ ทาง Facebook นะผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะ ต่อมาได้นะครับ